สวัสดีครับ อ้าวเราพบกับแมทชิ่งแวนการ์ด วีไฟ จำรักตัวพี่พงศ์จำวันที่ 12 เมษายนก่อนสงกรานต์1วันตบมือหน่อยเร็ว
เอ้าไม่ใช่พรีเมียมเหรอ
ฮะไม่ใช่พรีเมียมวี
ไม่ใช่พรีเมียมเหรอ
โอ้ยดึกนึกว่าพรีเมียม
อ้าว
เดี๋ยว
เหมือนแข่งพรีเมียมเลยไหม
อ่า
ใช่เงียบเหงา
บรรยากาศ
บรรยากาศ
วีทะลุมา
สามก็สามทุ่ม35
ยังไม่เท่าไหร่นะยังไม่เท่าไหร่โอเคอ้าววันนี้เล่นลายเชษ
สามทุ่ม เหรอ ไหนแม่กระดอครับ
นะ
ไหนแม่ดอไหนแม่ดอ
อ๋อได้ไหมดอนได้ไหมตกใจหมดเลยมีอะไร หลุดพูดแปลกๆอะไรมาตกกระใจตกกระใจ
อะไรนะ
มีอะไรนะ
ครับผมลิงจกหมูครับ
หลับยังครับ
ฮะ
หลับยังไม่หลับฮะ
ครับผม
ลิงจกหมู
ครับผม
เอา
เอา
มา
มาพอดีเลย
ลืม
โอ้สวัสดีครับทางไลฟ์ นั่นแหละ
ลิงจกหมูสายอะไรบอกหน่อยนะ
โอ้ยได้ครับ Chaos Delete ครับผม
Chaos Delete เหรอ เอ้ยมันเป็นยังไงต้องรอดู
โอ้ย เดี๋ยวผมแจกด้วยถ้าผมรอดนะถ้าผมรอดนะ
ฮะ โอ้ย
ถ้าผมรอดนะ
อ่ะ
เดี๋ยวแจก
มาล่ากันดีกว่าเริ่มกันดีกว่า
เอาใหม่รอบมาเช่หนึ่งสองสาม
เฮ้ย ตอนแรกมันก็ออกดีๆแต่ว่าพอ
มันแบบ <laughs> มันหลุดมือ
มันหลุดมือ
มันไม่เห็นหรอก
อ้าวใครรอพรีเมียมอยู่นะครับเห็นไลน์นี้มากันได้
ไม่มาแล้วมืดแล้ว
เฮ้ยมีคน มา
ใครวะ
มา
ไม่ต้องมาก็ได้นะจะได้จบเร็ว
ก็ยินดีต้อนรับนะ
โอ้โห
ๆมาเป็นทีมงานแป๊บ
เป็นรุ่นทีมงาน
เปลี่ยนหนึ่ง
เด็กเก่าๆยันรอบชิง
จริงเปลี่ยนสองใบ
ไม่กาวจริงไม่ชิงไม่ได้
นู่นไม่กาวนู่นไม่
เล็กเฮ้ยเล็กก็เล็กปกติ
แต่ตรงนี้กาว
แค่เล็กปกติใช่ไหมพี่บอล
คนธรรมดาเออเล่นได้ธรรมดา
ผมก็แค่คนธรรมดาเด็กนึง
คงมากาวอะไร
เริ่มเลยครับพี่เชษของผม
ตัวหนึ่ง ไลท์โซชาร์ก่อน ตัวหนึ่ง
สุชาติได้ดีด้วย
ผ่านละ
เป็นจัว ตัวเริ่มจัวหนึ่ง วิกชิวเปิดห้า
เราเตรียมโฆษณาอะไรไว้เหรอ
ฮะ
มีด้วยเหรอพี่
ฮะ ไม่ถ้าพรีเมียมผมไม่ว่านะ
สับให้หน่อยครับพี่ชาย โอ้นี่จัง10,000ไอ้8,000ครับ10,000อะไรวะ
เข้ามา
บอท
ไป ข้อ เปิดห้า เอาวอลเกอร์ลอยหนึ่งใบเข้าโซ
เพลมูนตุ๊กตา ปะทะลิง
ลิงกระป๋อง
ลิงจิ้งจก
ลิงจิ้งจกคืออะไร
จิ้งจกเคออส กับ
ตุ๊กตาของเขา
8,000
ไม่ใช่ ไม่มี
ว้าวไม่หยุดไม่หยุด
9,000
ต้องเทบวกหมื่น
โอ้ย
19
โอ้ยยังปีนเข้าไปได้
ยังปีนขึ้นมาอีก
เข้าบ้านนี่เข้าบ้านนี่
ผ่านละ
ไกลมากไกลมาก
หัวกองล็อก ล็อกหลังผมได้จัว
ให้เลย
เฮ้ยให้จั่วว่ะ
จัวบวกหมื่น
ใจดีเลย
ข้าง
ไม่ให้แดม
คิวคิวขึ้น จบเลย อุ้ยเชียร์อะไร แย่แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วเพื่อน
มาแล้วช่อง
ไหนๆเขาไม่ให้บาสเราก็ไม่รีบ
ครับผม
สี่เวฟพอ
ครับผมโอ้ยแรง
สี่เวฟก็ไม่ใช่เย่มึงไม่ได้ก็ไม่ได้ดีนะ
เพียงเท่านั้น
เข้าโซ
ถ้าลีไม่ตกทิกนะคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เข้าโซ เปิดเจ็ด เนี่ยนะแม่งหลุดจากไหนเนี่ย
อ้าว มีการ
อ๋อการ
มันหลุดมานิดหน่อยนะครับผม
ดัน
อืมอืม
พรีเมียมอาจจะน้อยฮะ ไม่แน่ คนดูเมื่อกี้5 คนอาจจะมา ตอนนี้มีคน
มีมาครับ1 ล้านคน
1 ล้านล้านล้านคน
1 ล้านเลย
ล้านเลยพี่
1 ล้านเลยเหรอ
ก็เราอยู่ในร้านจริงๆนะ
อืม
โอ้ย ลำมัน
ถ้าเขามีอะไรมาแดมเขาจะไม่รับมันกว่านี้หรอ
นั่นน่ะสิ โอ้โหอะไรวะ
อืม แค่นี้แหละ12สองไง
ทำมาคงแค่นี้ปล่อย
ฟอนต์
โอ้โห บอด
ออกหมื่น
24
ข้างนี้แหละ
26
26บวกหมื่น
26
ปล่อยก่อน เคียวแวน
จบเทิร์นเทคนิทาตัวเองหยิบขึ้นมือ
โอเค แล้วก็ปลดล็อกมาละ
โอเค Stand off G axis ไม่ได้ใช้ระบบนี้นาน เจ้า เย้า
เอาด้านไหนดีล่ะ
เอาละขอคิวเกสายใบใช่ไหม ฮะ นึกถึงไอ้กายผมเป็นอย่างเงี้ย
อ่ะ รีมูฟมือ2ใบ ไลท์ครับ เคออส วันหนึ่ง
แจกให้เขาด้วย อ่ะไม่
เปล่าเครียดอยู่แป๊บ
ล็อกเขา
กำลังเลือกล็อก หลังแวน ดีไหมวะ ล็อกหลังแวนเหรอ อะไรของเราวะ มือแม่งก็ ข้าง บอด จบแล้วเอาเลยครับ
อ่ะนะ ไลท์ หนึ่งบาท เหรอ
รีดกองมันจังครับพี่
มีคนช่วยอ่ะ
ใครวะ
นั่นดีใครวะ เดี๋ยวเพิ่งโง่อีกครับพี่บอล
ยังเหลือพี่มี่อีกพี่
ชอบเลย มิกชอบเลย
เฮ้ย
22
โอ้ย ฟอร์สใครวะ
ไอ้ถามทำไมวะ
ปล่อยเลย ฟอร์สแบบนี้ ทำไมเช็ค
โอ้ยช้าไป
ดอเป็นจัว
โอ้
เอ้ย
ย
แปะหน่อยแปะหน่อย
อ่ะตีวืด
ครับผม
เข้าโซ ทิ้งมือ
ซูพีเรียไลท์
ทิ้งมือหนึ่งใบให้ทิ้งมือสองใบ ทิ้งนี่กัน ไลท์เกสามเมโซ
จะลดได้ไปเท่าไหร่ครับเขายืน
หนึ่งบาท
เขาบวกหมื่นเพราะใครนะ
ไม่รู้เหมือนกันสงสัยเหมือนกัน สงสัยว่าใครมันทำให้บวกหมื่น
22ได้เข้า
มิด
ทิกไปไหนวะ
ไม่รู้
17 17
ครับผม
เข้าโซ จบเทิร์นดีไทย คอนเทชาร์จ หยิบ
เอาล็อกให้ผมหน่อย สวัสดีครับผม skill เคออส ยิงตัวนั้น พี่ Excel พี่
ไม่โทษโทษโทษ
Excel พี่ใจเย็น
กลับมาเล่น Excel แล้วมึน
เดี๋ยวนะเคออสหยิบอีแบ็คเดียว
มันเป็น skill stand draw ครับ ไม่มีหมาหมาไปไหน หมาผมไปไหน ไม่ ride ครับ
วันนี้
main phase
ไม่เลี้ยงหมานะฮะ
หมาหาย
ตีข้างหรือตีแวนถามแค่นี้แหละ
ไม่บอก บวกกองล็อกให้หน่อยพี่ ล็อกไหนครับผม
อืม มือเท่าไหร่
1 2 3 4 5 6 7 8 9ใบครับ
ให้เลยก็ได้ ไม่
ล็อกหลังจน1 บวกหมื่น
โจทย์ทิกไปนะ
เขารู้ได้ไงวะ
อย่าบอกเขาดิ
ไม่ได้บอก เปิด5 4 5
หลังกล้อง
ทำไมนี่บวก 3,000 วะ 5,000 ไม่ใช่เหรอ
นะครับ
5,000 ไม่มีคนละแท่ง
ลืม
ตีครับผม
ตีใคร
ตีแวนครับ
ให้บวกมือ
อ๋อตีแวนใช่ไหม
บวกมือด้วย ใช้เลย
เข้ามา
บอด
สี่
รอจั่ว เผานี่หมดไม่อะไรซับได้ สองคีย์ครับ
ดอเจอพาแวน
ไม่กอด
ดอเจอพาแวน
ฮะ อะไรวะน่ายืนเท่าไหร่ยืน3 3 2สัตว์ข้าง สัตว์ข้าง จบเลยครับพี่
เอ้ยมือก็ยังอยู่ที่เขาดีกว่า
ใช่
ไป
ใครมันไปให้ฟอนต์มันว่า
อย่าทำให้ตัวเอง
กี่แดมไป สี่ป่ะหรือว่าสองเอาสาม
สาม อืม
มหาเวฟ
นับกองให้ไหนอยครับนับกองให้ไหนนับกองให้ไหน
ไหนๆพี่ชีก็ว่างแล้วนับทิกให้ผมหน่อย
ฮะ
นับทิกผมหน่อยได้ไหมจาก drop กับ damage
ดรอปไม่มี damage 2
โอเค
โซก็ไม่มี
ไม่มีด้วย what ห้ามจริงโอ้แต่มือหน้าอะไรกัน
เค10 11ใบ
สามบาส3 บาส11ใบใช่ไหม เข้าโซ เปิด7
ส่วนที่เป็น promo ขายไม่ได้ครับต้องแจกอย่างเดียวครับ promo ที่บริษัทให้มาแจกก็แจก
อืมใครดีวะ
มาเทพลงบอกว่า
นี่กัน
ไบตัน
กองน้ำมันอะไรกัน
เฮ้ย
ทิกทิกทิก
เล่นดีนะ
โอ้โหขู่เราด้วยอะ
เราจะยอมให้เขาขู่ปะล่ะ
ยอม
ครูได้ครูไป อะไรฉันไม่ได้หรอก
ทำได้กลัว
เหรอ
ทำได้กูกลัว เออคุณรีบกลัวไหมครับ
กลัวครับ เดี๋ยวเขารีบไม่หยุดเลยเนะ
นิยายขาดนางฟ้าข้างห้อง869เดี๋ยวพี่ลงให้นะครับ
เก็บกองมาเล่นคนเดียวเลยไหมพี่
อืม
อ๋อเดี๋ยวมีตำนานดาบคาถาด้วยนี่หว่านะหลายคนเลยเดี๋ยวพี่ลงตำนานก่อนนะ ตำนานดาบคาถาอยู่นี่เลยนะครับ อย่าลืมกดโค้ดนะครับ 40% ลด100
บวก1 2 3 4 5บวก 10,000
ต่อเล่นของพี่อยู่
โอ้ my ฟ้า
ตัวไหนบ้างนะ
ตัวนั้นบุกหมื่น ถูกไหมพี่เชษ
อืม
ตัวไหนอีก
อือฮึแค่นั้น
แค่นั้นแหละ
ยังไม่ได้ง้างเลยง้างพอยิงแล้วก็ซูมเข้าไปดูแล้ว
มีแค่นี้ มีแค่นี้แหละ 22
ใครมันไปให้มันวะ
มันโค้ดได้อ่ะ
ยังจะถามอีก
ยังไม่ได้โค้ดได้เลย
เกลียดจังเลยอะ ลุกได้
ขายคุณนักฟ้านะครับเดี๋ยวพี่ลงให้
ไม่ รู้ไลฟ์ใหม่
800 กว่าบาทนะ
เท่าไหร่พี่ สอง
3 3 2ได้
สองได้ครับผม
อืมฟอน
โอ้โห
22
25 25 25เท่าไหร่พี่22
22 22
การ์ดได้การ์ดก่อน28
เข้าโซ่เข้าโซ่เลย
มีเลยครับเบอร์ 4 เบอร์1เลยนะครับ
โอ้ย เติมโซ่ให้เราด้วย
คนดีใจไหม
ใจดีซะไม่มี
ขึ้นบนนะครับหมีบอกวิว 5.5 พิเศษเรายังเหลือใช่ไหม
อ่ะหลุดแล้ว
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งกดนะเดี๋ยวขอพี่เช็คก่อน ใช้โค้ดตัวนี้ครับ
นี่จุด
30% ลด 140 บาทคุ้มนะ
อันนี้ไลฟ์ใหม่เลยใช่ไหมพี่
อืมไรใหม่แล้ว
ครับแต่ว่าขอพี่เช็คของกันนะพี่ลืมเลย
โอเค โอ้ อันกองใช่ไหมพี่ชาย
อืม พอดีเป๊ะ
พอดีคำเลยปะ
ห้าใบ
อย่าเพิ่งกดนะ800 กว่าบาท
เครียดกับเด็ก
คิวอยู่ไม่ถึงใช่ไหม
สับยังไงให้ไม่เจอทิกอยากรู้จัง
ยาก
เดี๋ยวเราไม่ว่ากันไม่ต้องไปยุ่งกับมัน
22 1ไหน
ดูวันเวลาเราได้เปล่า
มิด
เราเลือกวันได้เปล่า
ขี้
เกือบ
ให้ใคร
ให้ไหนพี่
อืม นี่ 27
27ข้างนู้นอะไรพี่
อ่า20 30 40 45
แดมครับคีย์หนึ่ง
อืม
ในรูปมันมีอันนี้ป่ะรูปอ่ะ
อืม ทิ้งมือสองใบ
ครับผม
ไหล
เอาพี่วันนี้อยู่ไปแล้วเลยเหรอ
โฆษณาอะไรโอ้ไม่เกี่ยว
ก็งงเมื่อวานกลับ5 ทุ่มไปเลยวันนี้กลับเร็ววะ คนอยู่เล่นการ์ดเยอะๆ
<laughs> นี่เยอะเหรอพี่
ใครให้ฟอร์ดวะ
เฮ้ยของอยู่ว่าในตู้เย็นกูมีนะ
อ้าวคุณให้เองไม่ใช่เหรอ
เริ่มไม่ชอบแล้วอะ
เดี๋ยววัน
สีเขียวๆอะของอ่ะ
จากที่คุณจะตกสองทิ้งอยู่คุณต้องตกสามทิ้งแล้วนะ
22
อีกแล้ว
ถ้าไม่หมด
มีเว็บอะไรเพิ่มอีกไหมเนี่ยพี่โอ้ย
มี อีก 2เว็บ
ไม่อยู่
พี่ทัก ทิ้งแกสาม
อยากได้
เนาะว่าแล้วเชียว
อืม
ว่าแล้วเชียว
ให้ ใครครับให้ใครครับ
ให้ใคร
ตามมา
โอ้โห
อันนี้มีลอสไหมครับพี่ มีลอสไหม
ได้ป่ะเอามาที่ตัวไหนวะ12
วาดหนึ่ง
ตัวไหน
คอ2ใบ
ขอสองแล้วขอสองแล้ว
ทางนี้ก่อน
คอมาโบอีก
อันนี้ห้ามกันด้วยอะไรปะเนี่ยพี่เริ่มเสียวๆละ
ฮะไม่มี
อ๋อโอเค
ไม่มีแค่มันตีแรงสุด
เริ่มเสียวละ
ที่คอลงมาบวกหมื่น
โอ้ my god
ส่งก็ได้
แทงแล้วพลังยังไม่พอใช้แล้วเนี่ย
กองกี่ใบพี่
ใบเดียว
โอเค
ถ้าเราไม่ได้บอกจบเธอเลย
เปิด ส่งเดี๋ยวส่งค่ะเปิดให้หน่อยเดี๋ยวส่งของลูกค้า
อะไร เนี่ยเอา <laughs> ขัดปุ๊บลืมเลย27
27 28
ตีบวก5,000โซบัส1เทค เรียงตัวเข้าโซ คอลเลคชัน
ครับผม
45,000
45,000คีย์เดียว
ใช่
ปล่อยครับดออแวนจวนหนึ่ง
20 30ตกทิกแล้วเหรอ
ส่งไปแล้วครับส่งไปแล้วครับ
เอากดได้เลยนะครับนี่เลย
โอ้ย
กดคน150นะครับ
30
ลุ้นครับลุ้นครับ
โซ
ว่าไงเอาส่งมาแล้วครับ
ตี 17 17
เอามานะครับอยู่
27
เบอร์ 418ดูคอมเมนต์ด้านล่างครับ
27 37 47 47 2ขี
สองคลิ
คอมเมนต์
พี่ทักพี่
นิดเดียวที่คุณบอกลุ้นครับลุ้นครับ
บัตร
คอมเมนต์เบอร์418กดเข้าไปได้เลยครับ
มันเยอะจังวะ
โอ้ยรีบไปไหนโอ้ยแปะแล้ว เล่นผ่านแล้ว โอ้ยเชียไม่มีด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่มีด้วยอาญา
อายา
ไอ้ยา
แม่งอ๋อมัน
อายา
ไม่ได้หมดวะ
ผมไม่รู้
ไม่มีเลย 1 2
หมดแล้วสินะ
หมดแล้วเหรอไม่เป็นไร
เสียงในหัวพูด
อยากได้บาทเนี่ย คอเกียรที่ไม่ใช่เกียร3ตัวนี้ 30,000
33
หมดแล้วผ่านแล้วหมดแล้ว หมดแล้วมัน
จบเลยพี่
โจก่อน
อ๋อ
โจก่อน
จนจั่วแล้วก็จบเลยครับ
โอ้ย
เทคมุจัว
เทคมาจั่ว
เอาของเอาดอกให้หมดกับ
โอ้โห skill อะไรอะพี่ลอสอะ
ยินดีกับ
โอ้ยหมด
พูดซาจ้าด้วย
เด็ก
อ้าวผมพูดเล่นผมไม่แจกนะหยอกหยอก
นะใช่ไหมใช่ไหม
แจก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 อยากได้ก็เอาไปเลย
ให้ดูให้ ดูลิสต์ได้นะครับ ไม่ คือเห็นฟ้องตั้งแต่รอบรองแล้ว แต่รอบรองเนี่ย <laughs> ขโมย
คือมันขโมยทุกอย่าง
เต็ม ขโมยกิ๊กคือมันแสบตรงที่ว่า มันป่วนชาวบ้านเขานะ
ครับผมเล่นไม่ได้ก็ต้องเล่นอย่างนี้แหละรอให้เขากองหมด
นี่เขาก็นี่อีกฝั่งเขาพยายามเร่งยังกองเกลี้ยงเลย
ใช่ครับผม
เล่นถูกใจเขาด้วยไงประเด็น
หมดเลยหมดเลย
ไม่ได้พูดเลยทั้งไหน
เดี๋ยวแตกเลยท้ายเกมครับ กลับมาดูนะครับลิงก์ที่รักนี่
ไม่รักครับ
รักไหม ไม่รักนะเคออส
รักไหม
รักครับผม
เคออสเบเกอร์ใส่สี่ใบ
สี่ครับผม
เบรกน้ำ
อันนี้
อันนี้สามารถเปลี่ยนได้นะอันนี้จัดมาเผื่อเป็นกรณี
ใช่ครับผม
เปลี่ยนนะเขาก็เปลี่ยน เป็น
เปลี่ยนสถานการณ์อื่น
สถานการณ์
ใช่
อันนี้ก็มีอันนี้เอาอันนี้กัน นิวิลล่า2กับดีลิท
ใช่ครับผม
2แล้วก็เกรด2
ตัวเก่งเต็มสี่
นี่ก็4นี่เก่งจริง
ใช่ครับผมตัวเก่ง
แล้วก็นี่ของดีลิเตอร์
ใช่ครับสามใบ
เฮ้ยคนละอาร์ตด้วยนะเนี่ย
ใช่ครับผม
ถัดมาครับเป็น
เกรดหนึ่ง
ตัวเก่งอีกแล้ว นี่ตัวนี้
เก่งจริงตัวนี้
เก่งจริงครับ
แต่เมื่อกี้ไม่ขึ้นเลย
เปิด เออจริง
อย่างละ4แล้วก็ตัวนี้
อันนี้สอง
2
บางเยอะมาก
ตัวที่
ตัวเริ่มเลย
เป็นตัวเริ่ม
ตัวเริ่มหลอกลวง
ทริกเกอร์ดอ PG 4ใบดอ
ปกติสองใบ
ปกติ2ใบคลีล่ะ
คิ
ขี้หก
คิหก
2 6ใบแล้วก็ฮิวเป็นฮิวเกรด3ล้วนเลย
ใช่ครับผม
เอามาไลฟ์เผื่อไม่ไลฟ์ไม่ได้
อย่าพูดอย่างนั้นสิ
<laughs> แซวใครหรอ
ฮะ
แซวใครป่ะ
แต่ว่าผมไม่แซวใคร
โอเคก็ประมาณนี้นะครับจัดเป็นแนวทางได้เป็นแนวทางจัดได้นะครับสำหรับใครที่สนใจสินค้าก็สามารถซื้อได้ทั้งช่องทางออนไลน์และหน้าร้านเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับสำหรับแวนวีช่วงนี้เขาก็ออกมาเป็น DVS ชุดต่างๆซึ่งล่าสุดก็มี โกมีเกียร์แล้วก็ดาร์กนะครับ ใครสนใจก็
ขายทุกอย่าง
ซื้อกันได้ครับใช่มีขายทุกอย่างขายทุกอย่าง
ครับ
เอาเยอะเยอะเยอะ
เดี๋ยวเราไม่เกี่ยว
ไปแล้วครับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณที่เข้ามาดูครับ